เพื่อนๆวันนี้พี่ปลื้มซื้อเบย์เบลดมาใหม่
ชื่อว่าเบเบด X นะครับเพื่อนๆ
อันนี้ของปื้มฟีนิกวิง
น้ำปกอัน
ชื่ออะไรครับของน้องโปรดเป็นท็อปไจโรอ่ะไม่ใช่
ท็อปใจท็อป
เบเบด X นะครับเพื่อนๆนี่ครับตอนนี้เรา ไปตามหาซื้อเบเบด X แบบของแท้นะครับตามห้างซึ่งช่วงนี้ของขาดตลาดมากๆเพราะเพื่อนๆเขาฮิตกันมากเพราะเราเคยเล่นไปแล้วครั้งหนึ่ง
ไม่มี อันนี้
วันนี้เราก็เลย ลองซื้อแบบราคาแบบ
ถูก
ถูกๆที่เราพอหาซื้อได้นะครับเป็นอีกค่ายหนึ่งเนาะ
ของค่ายอื่น
ของค่ายอื่นของพี่ปื้มซื้อมาในค่าย
ค่าย CC Top
CC Toy
CC Toy
ของน้องโปรดของค่าย SB นะครับเพื่อนๆ
เป็นล้านบาท
ถ้าเพื่อนๆหาซื้อแบบนี้เพื่อนๆจะเล่นสนุกหรือเปล่าเพื่อนๆ
เล่นได้เหมือนกันแหละ
อ้าวเราจะเป็นคนทดลองให้เพื่อนๆดูเลยนะครับว่าเล่นสนุกเหมือนกันหรือเปล่า
โอ้เล่น เหมือนกันเจ๊เลย
แต่สิ่งที่เพื่อนๆต้องมีนะครับเพื่อนๆต้องมีสนามนะครับ
สนาม
อ้าวซึ่งเรามีสนามของเบเบดของแท้อยู่แล้วที่เราเคยเล่นกันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆสนามของเราเอาแบบไหนดีเอาแบบนี้เนาะ
แกะเขาแกะไงอ่ะเนี่ย ใช่มันจะได้หลุด
อ้าวจะมีช่องหลุดแบบนี้ก็ได้นะครับ
รูปื้มรู
แต่ถ้าเราตั้งท่านี้ก็จะไม่มีช่องหลุดนะครับเพื่อนๆอันนี้จะสูงขึ้นมาครับ
ไม่เอาอยากมีช่องหลุด อยากให้น้องโปรดหลุดอันนี้หลุดได้ด้วยแตกได้ด้วย
สนามเวอร์ชั่นใหม่ๆทุกวันนี้เขาจะมีเป็นขอบๆนะครับเพื่อนๆ
ขอบอยากให้มันเป็นแบบที่ชุดอะ
ไม่อยากเอาอย่างเนี้ยมันจะหลุดอ่ะ
บู ทเลยใช่ไหมบูทแรงเลยใช่ไหมครับ
ไม่อยากเอาแบบนี้
ในราคาเท่ากันน้องโปรดได้จำนวนเยอะกว่า
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะเนี่ยมันเหมือนกัน
ได้ตัวชุดเยอะกว่า ได้ตัวชุดตัวใหญ่ด้วย
เอ้ย
เรา
ถ้าเราหาของแท้ได้เราจะเอามา
ซับกับ
vs กันด้วยนะครับว่าแบบของแท้
ใช่ มันบทเท่กว่านะ
โทมี่ทาคาระ
ใช่โทมี่ทันละ
กับ เบเบด X ของค่ายอื่นจะ ความคงทนจะเหมือนกันไหม <laughs> Set up 1 2 3 go shoot ว้ายตานี้
มันไม่ตรง
น้องโปรดชนะเห็นโอ้โหน้องโปรดยิงแรงมากครับเพื่อนๆ สนามเราสามารถเปิด หมุนบูทได้นะครับเพื่อนๆเปิดได้เลยครับเปิดได้เลยไหนช่องเปิดอยู่ทางไหนครับนู่นฝั่งนู้นครับฝั่งน้องโปรด
อยากเปิดอ่ะ อยากเปิดอ่ะมันเท่
เพราะว่าเอานี้ออกดีกว่าเกะกะเพื่อนๆมองไม่เห็น อย่างให้กระเด็นออกไปเลย
ว้ายด่วน
เพื่อนๆเอาแบบนี้เลย เอาแบบกระเด็นออกให้เห็นกันเลยเพื่อนๆ
อีกก่อนรำคาญ
3 2 1 go
โอ้โห
2 1 go shoot อุ้ยเอาแล้วโอ้โห
เอ้าไม่ออก ทำไมมันออก
พี่เพิ่ม ไม่ได้ปะทะกันจริงๆสักทีโอ้สนามแตกรอบที่2แล้วชิ้นที่2แล้ว โอ้โห ชนกันสนามอย่างเดียวเลยไม่ได้ชนกันเองนะครับชนแต่สนาม
แตกเลย แม่เร็วๆ
3 2 1 go shoot โอ้โห
เฮ้ยโอ้ไม่ต้อง
พี่ปื้มปล่อยสูงอ่ะพี่ปื้มปล่อยต่ำหน่อย เห็นไหมเพื่อนๆบอกแล้วครับวันนี้สนามแตกแต่ไม่ได้ชนกันเลย
ไปสูงแต่มันเด้งไง
เราจะปล่อยสูงอ่ะเราปล่อยต่ำ
ปล่อยลงต่ำปล่อยลงต่ำครับ
ปล่อยสูงมันจะเด้ง
ปล่อยสูงมันจะกระเด้งออกนอกรางครับ
โอเค
สวยแล้วก็ทำไม่หลุด
หนูเอาลงอย่างนี้ครับโอเค one two three
โอเค
บอกแล้วอันนี้โคตรโหดอันนี้โหดมาก
สีแดงชนกระเด็น
บอกแล้วอันนี้โหดมาก
ชื่ออะไรนะครับ
พี่นิกวิง
ฟินิกวิงนะครับเพื่อนๆ 3 2 1 go โอ้
บอกแล้วอย่างแรงบอกแล้ว
โห
บอกแล้ว
เป็นสิ้นเสียงเลย
บอกแล้วแรงไหม
น้องโปรด
แรงมาก
น้องโปรดกู้หน้าให้แม่หน่อยครับน้องโปรด แม่แพ้ติดๆแล้ว
ไปถอยหน้ากันเล
พี่เพิ่มเข้าล็อกแล้วพี่เพิ่มเข้าล็อกแล้ว
ย
two three
โอ้โห ใครครับใครครับพี่เพิ่มสีแดงแม่สีทอง เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่เอ้ย
แม่แพ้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 
เอ้ ย
ตาหนูบ้าน
อะไรนะชื่ออีกทีนี้ฟีนิกไฟ
ฟีนิกซ์วิง
ฟีนิกวิงชนะอยู่ตลอดเลยน้องโปรด
พี่เพิ่งไปดูพี่แปมวัดดวงเขาเล่นมา
น้องปวดกู้สถานการณ์หน่อยสิ
พี่แปมวัดดวง
พี่แปมวัดดวงนี่มาน้องโปรดบอกไม่ใช่หรอก
ทีดวน
ทีทวน เอาแล้ว นี่ฟีนิกวิงโดนแน่ฟีนิกวิงโดนแน่
ของน้องโปรดชื่ออะไรครับ
เปิดเลยเปิดเลยบูทโอ้ยเอ้ยฟีนิกวิงอ้า ฟีนิกวิงทำไมเก่งขนาดนี้ขอลองมั้งสิ
1 2 3
โอ้
โอ้โหกระเด็นของพ่อกระเด็นออกไปนะ
ย กระเด็นออกมาเลยอ่ะดูพี่ปุ้ม
แรงจริงของเขา
กระเด็นกระแทกมือพ่อเลยอ่ะโอ้ ไม่ได้ไม่ได้ละต้องเอาใหม่ต้องเอาใหม่ต้องเอาใหม่
ระบบกระแทกด้วย
ถ้ายิงทีหลังอันนี้มันจะอยู่นานกว่า
เอา โอ้ย พี่ปุ้มชูดชนกระเด็นออกเลยอ่ะ โอ้
ว้าวเจ็บมือมาก
สนามเล็กเกินไปหรือเปล่าเพื่อนๆ 3 2 1 go เอาแล้ว
หัว
เอาแล้วครับ
เฮ้ยใครจะชนะ
ใค
โอ้ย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 
ร เอา
โอ้ยบูทบูทหน่อยบูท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 บู
ปลาทองปลาทองหรือฟินิกวิง
พูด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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อย่า อย่า
อะไรอะไร
อ้าวอ้าว
เอ้ย
ใคร
เอ้ยอันนี้แพ้อันนี้แพ้
โอ้ โอ้แพ้อีกแล้ว
ปลาทองแพ้
เอาละแรงแน่แรงแน่ เปิดบูทเปิดบูทเปิดบูท
พูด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 
เอาแล้วเอาแล้ว ไป โอ้ อะไรทุกคนกระแทกแรงขนาดนี้
มาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ลองดูครับมีผลไหม
ใช่เปลี่ยนไม่ผลครับ
มีผลจริงหรือเปล่าถ้าพี่ปื้มเล่นสีทองแล้วชนะแสดงว่าพี่ปื้มเก่งจริงนะแต่ถ้าสีแดงชนะนะแสดงว่า
ใช่พี่พูด
สีแดง
สีแดงอันนี้เจ๋งกว่า
ใช่ใช่ใช่สีแดงดีกว่า
3 2 1 go shoot
เฮ้ยเอาจริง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 
โอ
โอ้ยไม่ได้วิ่งชนะ
้ เดี๋ยว
สิ
พ่อเจอความแตกต่างแล้วทุกคนทำไม เจ้าฟินิกวิงเนี่ยชนะตลอดแล้วมะ
นี่เขาจะไปแหลมแหลม
เขาจะเป็นแหลมๆแล้วเป็นคล้ายๆเหล็กเลยอะเป็นอลูมิเนียมเวลาเขาชนนี่ปึ้งเนี่ยเขาทำให้อันอื่นเสียหลักได้เลยเนี่ย
ใช่
เขาได้เปรียบตรงเหลี่ยมๆเนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่แต่อันนี้แบบเป็นเรียบๆเองเวลาชนก็ไม่รู้สึกอะไรแต่เวลาอันนี้ชนปุ้ง โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้จากการทดลองแล้ว ของเล่นเบเบดที่เราหาซื้อได้ในราคา190 บาทเล่นได้จริงไหมครับ
จริง
เล่นได้จริงสนุกเหมือนกันนะครับเพื่อนๆแต่จะมีจุดสังเกตนิดนึงพวกตัวล็อกตัวยิงนี้จะหลุดได้ง่ายเนาะพี่ปุ้มเนาะ
ใช่
ไม่เหมือนเจ้า
จริง
ของแท้เขาเรียกว่าของแท้นั่นก็ของแท้เหมือนกันหมดอะเนาะแล้วแต่ยี่ห้อเลยเนาะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ